อะไรเราไม่แพ้
ครับผม
แต่ว่าคือเท่ากับว่าทำให้บรรยากาศคนดูมันคึกคักขึ้นมานึกออกไหม
ครับ
ครับ
อ่าเพราะทั้งหมดสามยก ถ้าเรานึกเอาเองว่าเพชรธงชัยชนะ มันก็ยกสี่ก็เริ่มไม่สนุกแล้ว
อืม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 อ๋อ
นึกออก
วันนี้ครูอีทประเมินเพชรธงชัยแล้วพอใจขนาดไหนครับ
ก็เพชรธงชัยก็เป็นมวยสไตล์ฝีมือ ไม่ใช่มวยเข่ามวย อะไรหรอก เป็นมวยถักแทงสู้ใน
อืม
แล้วไม่ใช่มวยเข่าหน้าเดียว
ครับ
เป็นเป็นมวยฝีมือจุกจิก
คู่
ครูอีท
แต่ว่าน้องก็ต่อยไปตามเกมของเขา เราก็วางไว้แบบนั้น คือเตะตีนหน้าพยายามใช้ตีนหน้าใช้ความยาวเป็นประโยชน์ วงในก็ไล่แขนสู้กับเขา เพราะพี่เขาเป็นมวยเข่าอยู่แล้วชูยศ
ครับครูยุทธครับถามนิดนึงหมดยกสี่เนี่ย ครูยุทธไปบอกน้องไงยกห้าบอกน้องไง
ผมก็ให้กำลังใจเด็ก
อ่า
บอกว่าเราอย่าไปสนใจคะแนน แต่ว่าผลคะแนนมันคือชิงดำแต่ว่ามวยสี่ยกเราไม่แพ้นะ
ครับ
แต่ยกนี้เราก็แพ้ไม่ได้นะ
อืม
ยกนี้เรา ขยันออกเยอะ อย่าไปหนีเยอะ
อืม
ผมก็สั่งเด็กไปแบบนั้น
ครับ
เราก็ ทำให้ดี ทำให้ดีที่สุดยกห้ามีเท่าไหร่ก็ตรงนั้น อย่าไป อย่าไปพะวงกับคะแนนสี่ยกแล้ว
อืม
เพราะมัน มันย้อนกลับไม่ได้แล้วนึกออกไหม เออ เอายกห้าเนี่ย
อืมอืม
ให้ดีที่สุด
ครับ
ครับท้ายสุด
ไปกระตุ้นน้อง
เพชรธงชัยอยากฝากอะไรกับ เอฟ ซี ที่เชียร์เราบ้าง
ก็ ฝาก เอฟ ซี ครับพี่น้องทุกคนทั่วประเทศครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรธงชัย แล้วก็ทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ทุกคนครับที่คอย support ก็ คอยเป็นกำลังใจและคอยติดตาม ลุ้นไปไฟต์ต่อไฟต์ว่าไฟต์ต่อไปจะพัฒนาได้ดีขึ้นหรือว่ายังไงก็คอยให้กำลังใจกันนะครับ ผมก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
แล้วขอพูดอันนี้
ครับเชิญคุยเลยครับ
ครับ
แล้วเหมือนค่ายผมนะ การตัดสินจะออกมายังไงพวกมันยอมรับ เราให้คะแนนเราคิดในใจ แต่ว่าเราไม่ไปโต้แย้งกรรมการเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่
อืม
ครับ
นี่คือของค่ายมวยทีบีเอ็มจะไม่ จะไม่ไปอะไรกับกรรมการ
ครับผมเอาละครับครับยินดีด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ขอฝาก
นะครับยินดี
ครับคุณอี
ด้วยครับ
ด้วยครับ
ทครับสวัสดีครับใช่ครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่
ครับผม
คว้าแชมป์มาได้
ครับ
นะครับก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเรามีความกดดันมากขนาดไหนกับไฟต์นี้
ก็ไม่กดดันอะไรเลยครับ เพราะว่าเราก็ต่อยตามเกมตามแผนที่ อ่าครูอีทแล้วก็เทรนเนอร์วางแผนมาให้ครับ ต่อยให้เต็มที่ครับ ตามสไตล์เราครับ
อืม
อาจจะผิดรูปไปนิดนึงที่ถอยมากโดนกรรมการเตือนก็ อันนี้ก็มันเป็นสไตล์ครับ
อืม
ถ้าเดินไปผมก็ทำยากมันไม่เข้า มันไม่เข้าร่องแข้งครับ
ยกสามผ่านไปเนี่ยคะแนนเพชรธงชัยเนี่ยนำไปถึงสามสิบต่อยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับตอนถึงตอนนั้นนี่มั่นใจหรือเปล่า
ก็มั่นใจครับ แต่ยก ยกที่แพ้สองยก ยกสาม ยกสี่ ผมก็ยังมั่นใจว่า
ไม่เราเราชนะหนึ่ง
ยังชนะ
อ๋ออ๋อโทษทีครับหนึ่งสองใช่
สองเอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ครับ
ผ่านไปหนึ่งสองเนี่ยเราเราชนะไปสองยกนี่เรามั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจครับ ผมมั่น มั่นใจว่า อ่าทำได้เยอะครับ เข้าเป้ากว่า แต่ว่าเรามาเสียลูกถอยนิดนึง
อืมแล้วพอยกสามเนี่ย พอชูเจริญเขาตีตื้นมาเป็น สิบต่อเก้ายกแรกเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ไม่กดดันอะไรครับ เพราะว่าพี่เขาเข่าหน้าเดียวครับ ก็
อืม
แก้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 แค่ลูกเข่าครับ ลูกอื่น ผมว่าผมทำได้เยอะกว่า
ก็คือถือว่าก็คือเตรียมตัวมาดี
ครับ
นะครับ พอมายกสี่ปุ๊บเนี่ย ชูเจริญเขาได้ยกหนึ่งละ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างพอพอหมดยกสี่ปุ๊บมองไปที่คะแนนเนี่ย
ก็
เขาออกมาเท่ากันเลยตอนเนี้ยสองเสียงเท่ากันเออสองยกต่อสองยกเท่ากัน มันเป็นยกชิงดำของเรา
ครับก็ยกห้าต้องใส่ให้สุดครับ แล้วก็ออกมาลูกเกมพี่เขาก็มาเล่นจังหวะกับเรา
อืม
พอเล่นจังหวะปุ๊บพี่เขาไม่เดินเข้าวงในก็ ผมว่าผมน่าได้ได้จะได้เปรียบเลยครับ เพราะว่าเล่นจังหวะฝีมือวงนอกผมน่าจะได้ได้เปรียบครับ
ลูกไหนของเพชรธงชัยในยกที่ห้านี่ที่เรามั่นใจว่าเราได้แน่นอน
จังหวะครับ จังหวะแล้วก็ฝีฝีมือที่ผมว่าผมน่าจะได้เปรียบครับ เพราะว่าจังหวะพอพี่เขานั่นจังหวะผมดีกว่าครับ พอพี่เขาหลวมนิดนึงจังหวะผมดีกว่า
ถามอ่าพี่
เราไอรู้สึกไงตอนที่กรรมการ
อุ้ยครับ
กรรมการเตือนเตือนตอนที่บอกว่าถอยเกินไป เราเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราแบบกดดันไหมเลย
ก็ เราถอยครับผมผมยอมรับว่าผมถอยแต่ผมก็ผมคิดว่าผมทำได้ครับ ถอย ถ้าผมเดินผมอาจจะทำไม่ได้แต่ผมถอยผมมั่นใจว่าผมทำได้ครับ
อืมตอนที่รอ กรรมการชูมือนะ
ครับ
ตอนนั้นเรา
มั่นใจลึกๆครับ
มั่นใจลึกๆโอ้โหแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับว่าต้องได้ครับ
แล้วพอผลประกาศมาว่าเป็น น้ำเงินชนะเรา
โอ้ ก็ เข็มขัดเวทีมาตรฐานเส้นแรกในชีวิตนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับ ก็ต้องขออื่นก็ต้องขอยกยอให้สตาฟเทรนเนอร์ครับ ที่ บำรุงดูแล support เป็นอย่างดีครับ แล้วก็พ่อแม่ครับ ทางทีมงานทางบ้านทุกคนให้กำลังใจหมดครับ
นี่ถือว่าเป็นเข็มขัดเวทีมาตรฐานเส้นแรกที่เพชรธงชัยได้
ใช่ครับ ครับ
นะครับ คือในไฟต์ต่อไปเนี่ยนะครับในรุ่นนี้เนี่ยเอ่อก็คือถ้าตามทางเดินเนี่ยนะครับ ก็อาจจะคงต้องไปเจอกับกัปตัน
ได้ครับ
นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ถ้าสมมติว่าจะได้เจอกับกัปตันแชมป์ ไอ ดับเบิลยู เอฟ
ก็เป็นเกียรติอีกครั้งครับ ที่ได้เจอมวยระดับพี่เขามวยระดับโลกครับ แชมป์โลกครับ
เราเคยชนะมาแล้ว
ใช่ครับแต่
มั่นใจไหมครับว่าถ้าเจอกันอีกครั้งถ้าในรูปแบบห้ายกเนี่ย
ก็มั่นใจครับ ลูกเกมก็น่าจะออกมาสนุกเลยครับ เพราะว่าพี่เขาเดินใส่อยู่แล้วครับ
อืม
แพ้มานานยัง
ไอ ดับเบิลยูเอฟ
อ่าเคยชนะมาตอนมวยรอบทัวร์นาเมนต์ครับ
อ๋อเคยชนะมาอ๋อเออเออเออชนะอ่ะชนะมาตอนนั้น
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
เออ อยากขอบคุณใครบ้างกับชัยชนะครั้งนี้
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทีมงานกลุ่มลังใหม่สสมหมายเสสมหมาย ขอบคุณพี่แม็กจันดี ขอบคุณพี่กฐินและทีมงานกลุ่มลังใหม่ทุกคน ขอบคุณค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิม แล้วก็ทีมงานที่คอย support สตาฟเทรนเนอร์ครูอีทไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มพี่บิน และทุกๆคนครับ ที่คอย support ให้กำลังใจครอบครัวที่บ้าน และทุกๆกำลังใจที่มีให้ครับ ไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีผมในวันนี้ครับ
เป้าหมายต่อไปของเรา มองมองไปที่ไหนเพราะว่าได้แชมป์
ก็ ก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับต้องขยันซ้อมให้มากกว่านี้ครับ
อืม น้ำหนักนี้เวทนี้นี่
ก็วันนี้
มันมันโอเคไหมหรือ
ชั่งก่อนหนึ่งวันก็โอเคอยู่ครับ
โอเค
ครับ ก็เริ่มทำได้
บีบบีบไปไหมหรือว่า
มีเป็นนิดนึงครับถ้าให้ดีก็ร้อยสิบสองเป็นเวทีชั่งเช้าต่อเย็นได้ครับ
อ๋อ อ๋อร้อยสี่สองใช่ไหมอืมโอเคครับ
วันนี้ถ้าประ
ร้อยสี่สิบร้อยสิบสองโอเคครับ
จะดีแล้ว
ถ้าประเมินผลงานตัวเองเนี่ยพอใจขนาดไหน
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วมีอัดฉีดหรือเปล่า
ก็ยังไม่รู้ลูกพี่เลยครับ ต้องถามอาจารย์
ถามพี่พี่
เออเดี๋ยว
นี่ครับ
พี่
จะถามพี่
พี่พี่อะไร
เอ่อพี่ครูอิทครูอิท
อ๋อครูอิทถามครูอิทครับผม วันนี้ห้ายกมั่นใจลูกศิษย์ป่ะครับครูอิท
มั่นใจแต่ว่าผลคะแนนมันทำให้ตื่นเต้น เราเราดูว่านี่นี่พูดตรงๆ
ครับ
ครับ
ดูแล้วมวยไม่มีการพนันอะไรนะ
เออ
อ่าเราเราก็ดูภาพรวมดูเราชนะทุกยกนะ
ครับ
แต่ว่าคือคือเราจะมีตำหนิที่กรรมการเขาบอกถอยแล้วก็เป็นจุดนั้นก็ได้ที่เขาให้
อ๋อ อ๋อ